ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้ยินเสียงจุ่มเรียบซัวนะคะ ก็มาแล้วนะคะ รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ และก็ได้นำคำศัพท์มามอบให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำในทุกวัน ช่วงนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของพืชผักที่เป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะประโยชน์ต่อสุขภาพก็ด้วยนะคะ สำหรับในครั้งที่ผ่านๆมาเป็นพืชผักประเภทกินใบกินหัวกินต้น วันนี้จะกินลูกบ้างนะคะ สำหรับต้นมีลูกกลมๆมีรสชาติเปรี้ยว ก็คือมะนาวค่ะ การประกอบอาหารจะต้องมีมะนาว ค่ะ มะนาว ภาษาเขมรออกเสียงว่า โกรชมา โกรชมา แปลว่ามะนาวค่ะ โกรชมา เป็นคำประสม โกรธ โกรธ แปลว่าส้มส้ม ประสมเข้ากับคำว่าชมา ชมา แปลว่าเล็กที่สุด ถ้าแปลตามรูปศัพท์ โกรชมา โกรชมา ก็จะแปลว่าส้มที่เล็กที่สุด เล็กกับเพื่อนเลยนะคะ ลูกมะนาวเนี่ยแหละค่ะ ลองฟังตัวอย่างการนำคำว่าโกรชมาไปใช้ในการสื่อสารนะคะ โกรชมาเมียนเจียจู โกรชมาเมียนเจียจู แปลว่า มะนาวมีรสเปรี้ยว เดิมโกรชมาเมียนบลาจรานะ โกรชมาเมียนบลาจรานะ แปลว่าต้นมะนาวมีหนามเยอะแยะ แพลโกรชมาเมียนเรียงมูล แพลโกรชมาเมียนเรียงมูล ลูกมะนาวมีรูปร่างกลม แพลโกรชมาคลาคลาปัวใบตอง คลาปัวเหลือง แพลโกรชมาคลาปัวใบตอง คลาปัวเหลือง ลูกมะนาวบ้างสีเขียว บ้างสีเหลือง ก็แล้วแต่นะคะ มะนาวที่เพิ่งเก็บใหม่ๆก็ลูกเขียวๆนะคะ พออยู่ต่อไปก็ลูกเหลืองๆค่ะ ខ្ញុំត្រូវការតែផ្លែក្រូចឆ្មាពណ៌បៃតង ខ្ញុំត្រូវការតែផ្លែក្រូចឆ្មាពណ៌បៃតង ฉันต้องการแต่มะนาวลูกสีเขียว มะนาวลูกสีเขียวก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ มะนาวออกเสียงว่าโกรชมา โกรชมา ที่แปลว่าส้มที่เล็กที่สุดนะคะ คำว่าโกรธ โกรธที่แปลว่าส้มภาษาไทยรับมาใช้เป็นคำว่ากรูดในคำว่ามะกรูดนะคะ วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ฟัง มอบมะนาวโกรชมาไว้ในความทรงจำของท่านผู้ฟังด้วยนะคะเดี๋ยวขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ จ้าโซมโกรุบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา